ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม rov นะครับ วันนี้เราจะมารับ skin ฟรีกัน ฉลองครบรอบ หก ปีของ rov นะครับ ก็ให้ทำการเข้าไปที่กิจกรรมนะครับ แล้วก็ให้หาคำว่า skin ฟรีเพื่อนซี้ตีป้อมนะครับ ระยะเวลากิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคมถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคมเท่านั้นนะครับ รีบเข้าไปรับกันนะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่า rov ฉลองครบรอบ หก ปี เข้ามารับ skin ฟรีได้ที่นี่เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็กดยอมรับไปเลยนะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยใครชอบอ่านก็อ่านได้นะ เขาก็จะบอกรายละเอียดต่างๆ ตั้งแต่เปิดเซิร์ฟมานะ ว่ามีฮีโร่กี่ตัว เปิดวันที่เท่าไหร่นะครับ skin เท่าไหร่ และเขาก็ยังมีบอกอีกว่าเราเข้าร่วมวันที่เท่าไหร่ มี skin กี่ตัว มีฮีโร่ทั้งหมดเท่าไหร่ เล่นอัตราชนะเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์การชนะเท่าไหร่นะครับ การช่วยเหลือเท่าไหร่ โอเค อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ rov เขามอบให้เรานะครับ ก็ขอบคุณทาง rov มากๆเลยที่แจก skin ฟรีแบบนี้ไม่เกลือแน่นอน เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่กล่องจดหมายนะครับ เพื่อไปรับดูซิว่าเราจะเปิดได้อะไร มาเปิดกันเลยครับ อ่ะแล้วก็ได้เกี่ยวกับกล่อง เอ ไอ ซี นะครับ ก็เป็น skin ของตีมี่เนาะ ตีมี่ skin นี้เนี่ยขายบาร์บีคิวนะ น่ารักกว่า skin นี้ผมชอบ ผมก็ชอบหมดแหละนะครับ เพราะว่ามันเป็นของฟรี เดี๋ยวเราไปเปิดดูที่ฮีโร่ก่อน เดี๋ยวผมจะสวมใส่ skin นี้เลยนะ ที่ได้มาเมื่อกี้
You think anyone's using this? Let's try it on.
โอเคครับ เพื่อนๆก็รีบไปรับกันนะ ก่อนที่จะหมดกิจกรรมนะครับ มีแค่ระยะเวลาสั้นๆแค่นั้นเอง ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย